สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องหัตถา Channel นะครับผมอาจารย์หัตถาเลขจิตนะครับพิธีกรทางรายการนั่นไงเฉลยทางช่อง5นะครับหลายท่านก็คงได้ติดตามรับชมทางเพจหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิต ครับที่สำคัญวันนี้นะครับผมก็ได้นำลายเซ็นของแต่ละท่านนะที่ได้ทำตามกติกาที่ได้ตกลงกันไว้ มาให้ท่านผู้ชมนะฮะได้รับลายเซ็นนะฟรีๆกับโดยทางช่องหัตถา Channel นะครับตามลำดับที่เคยแจ้งไว้ฉะนั้นแล้วท่านใดที่ได้รับลายเซ็นนะครับแน่นอนลายเซ็นนี้ลายเซ็นฟรีๆท่านต้องคอยติดตามนะครับว่าลายเซ็นของท่านนะฮะจะได้รับวันไหนอย่างไรนะฉะนั้นลายเซ็นเนี้ยนะครับก็ต้องอาศัยความสนใจและการติดตามด้วย ครับมีหลายๆคนเลยครับที่ส่งเข้ามาก็ตามลำดับนะครับก็คงจะได้ทุกคนครับเส้นสายประกายชีวิตเนี่ยมีความสำคัญนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินนะฮะบริวารหรือแม้แต่เส้นทางเส้นสายที่ท่านจะมองทิศทางเรื่องของกิจการต่างๆบางคนเนี่ยทำแล้วสำเร็จแต่บางคนติดอะไรหลายๆอย่างนะครับในลายเซ็นนะถ้าเซ็นรูปลักษณ์ที่ดีเซ็นลักษณะที่ชอบมันก็จะประกอบด้วยของดินน้ำลมไฟในธาตุทั้งสี่ฉะนั้นรูปลักษณะลายเซ็นนะฮะที่ผมจะให้ท่านผู้ชมนะฮะก็จะมีทั้งมือซ้ายและมือขวามีความแตกต่างกันไหมคนคนเดียวจะออก2ลักษณะแต่ความละม้ายคล้ายคลึงมีครับนะฮะรูปลักษณะนี้ลายเซ็นที่ออกแบบจะเสริมเรื่องหน้าที่การงานการเงินอาชีพนะครับแล้วแต่ละคนแต่ละอาชีพฉะนั้นมันก็จะมีข้อยกเว้นบางประการหรือมีข้อเพิ่มเติมบางประการจากคนที่อายุ 45 ปีที่ให้แสดงเรื่องอายุเพื่อจะทราบว่าอายุ 15 โดยทั่วๆไปนะครับ ควรจะมีลายเซ็นด้วยนะในส่วนควรจะมีส่วนนามสกุลด้วยแต่ว่าหลายๆคนก็ไม่ควรมีก็ต้องเช็คเรื่องอาชีพฉะนั้นที่ท่านได้แจ้งมาอาชีพอายุนะฮะแล้วก็ชื่อนามสกุลก็จะดูรูปลักษณะนะความสมบูรณ์ในธาตุทั้งสี่ผมบอกแล้วแต่ละอย่างมันฟ้องมันแสดงออกซึ่งมันเป็นหลักการและเหตุผลในหลักของลายเซ็นนะเปลี่ยนชีวิตของผมที่ได้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องมานะครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เราก็มาพบมาเจอกับท่านแรกเลยนะครับเกี่ยวเรื่องของลายเซ็นลายเซ็นของท่านนี้ก็คือนะฮะเป็นพนักงานราชการของคุณณัชดาพรศรีกะสอนขออนุญาตนะฮะอันนี้ท่านประสงค์ที่รับลายเซ็นผมครั้นที่ผมจะบอกเพียงแค่ชื่อ ก็ไม่ชัดเจนพอที่บางคนเข้าใจผิดว่าเอ๊ะเรียกชื่อฉันหรือเปล่าชื่อท่านขออนุญาตเอ่ยนามสกุลนะครับ อย่างนั้นขออนุญาตด้วยเพราะว่าท่านประสงค์จะได้รับชื่อแล้วก็ประสงค์รอคอยจะได้ไม่มีการสับสนเกิดขึ้นมานะครับท่านแรกเลยนะฮะก็คือ คุณศรี คุณแรกนะครับคุณณัชดาพรศรีกะสอนนะครับอีกครั้งนะฮะคุณณัชดาพรศรีกะสอนครับก็เป็นพนักงานราชการนะครับท่านแรก มาดูกันเลยครับเซ็นลักษณะไหนอย่างไรครับขออนุญาตเอา แขนเสื้อเปิดขึ้นนิดนึงนะฮะเพื่อความคล่องตัวเพราะว่าเดี๋ยวมันชนกระดานแล้วหลักจะเสียในการเซ็นนะฮะมันจะทำให้เส้นลักษณะความคมชัดมันหายไปนะครับผมขออนุญาตเขียนเลยนะฮะ นี่ครับ นี่เลยท่านผู้ชม คุณ ณัชดาพรนะครับ ชื่อน่าจะมีโอกาสได้เปลี่ยนมาแล้วนะฮะลักษณะนี้นะครับ คุณณัชดาพรศรีกะสอนท่านแรกนะครับ แนะนำลายเซ็นนิดนึงนะฮะคืออันตำแหน่งตัวแรกนะฮะเป็นธาตุดินส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานและการเงิน ส่วนต่อมาก็คือธาตุอะไรฮะธาตุไฟธาตุไฟเรื่องของความเป็นผู้นำฉะนั้นบางครั้งพนักงานราชการก็ต้องอาศัยเรื่องของบริวารที่เข้ามาเกื้อกูลนะฮะส่วนท้ายใบเซ็นนะครับโดยไม่ใช้ธาตุน้ำนะแต่ใช้ธาตุลมแทนตวัดเรื่องการเจรจานะฮะงานด้านการปกครองหรืองานด้านการบริการต่างๆนะครับจุดนี้จะมีเส้นทั้งสองขีดขีดตัวนี้คือเส้นของธาตุลมนะฮะแสดงออกมาเป็นรูปลักษณะลายเซ็นเฉพาะอาชีพนะฮะเฉพาะท่านเลยนะครับ นี่คือท่านแรกผ่านไป นะครับกับเรื่องราวลายเซ็นนะฮะสำหรับท่านที่ได้รับลายเซ็นอย่างนี้นั่นคือทำ ตามกติกาของเพจหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตแล้วชื่อของท่านนะฮะต้องคอยลุ้นเอาเรียนให้ทราบเลยท่านที่มาติดตามรับชมนะฮะต้องคอยลุ้นเอาเพราะว่าลายเซ็นนี้ผมให้ฟรีแล้วก็ท่านได้ทำตามกติกาถึงจะได้รับนะครับ มาท่านต่อไปเลยนะครับนะฮะคุณ พัชรินนะฮะคุณพัชรินเนี่ยอายุ 29 ปีเป็นคุณครูนะครับคุณพัชรินจะมีส่วนรอเรือกรันเนี่ยเป็นธาตุลมครับชื่อแต่ละท่านเนี่ยมันจะมีความประกอบมีความสมบูรณ์ในการจัดวางไว้อยู่แล้วแต่เมื่อใดที่ผมจะมองหาและมองเห็นก่อนจะออกแบบเซ็นนะฮะผมจะใช้ความพิจารณาเกิดขึ้นจากชื่อของท่านเป็นอันดับแรกแล้วก็ตามด้วยอายุอาชีพแล้วก็หน้าที่การงานที่จะข้องเกี่ยวกันนะครับ มาท่านที่2เลยคุณพัชรินนะครับ นะฮะคุณพัชรินต้องมีหางนะฮะหางที่ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นเรื่องธาตุน้ำนะฮะธาตุน้ำนี่เรื่องของทิศทางนะฮะเรื่องของ ทิศทางเรื่องของความเป็นครูบาอาจารย์นะครับท่านเห็นไหมฮะ ให้แคปหน้าจอไปด้วยนะครับนี่คือคุณพัชรินนะฮะสามารถที่จะเอาไปใช้กับเรื่องหน้าที่การงานและการเงินเส้นตรงนี้นะฮะเผื่อไปประกอบอาชีพเน้นหนักเรื่องของอาชีพสินค้าถ้าอนาคตนะครับถ้าจะทำก็แพ็กทีมร่วมมือกับท่านอื่นได้เรื่องอาชีพด้านการเกษตรส่งเสริมด้านการเกษตรหรือแม้แต่สินค้าออนไลน์ต่างๆก็สามารถทำได้ผมเผื่อไว้อนาคตนะครับเส้นตรงนี้ก็คือเส้นเรื่องของการเงินนะฮะแล้วก็เรื่องของการที่จะมาติดต่อเจรจาในด้านต่างๆโดยเฉพาะคำพูดการเจรจาการใช้ความเชื่อถือในเรื่องของอาชีพที่คุณได้ทำนะคุณพัชรินคือคุณครูนั่นเองนะคุณครูพัชรินนะครับ คุณพัชรินคำพันธ์นะครับนี่คือลายเซ็นของคุณ นะฮะพัชรินคำพันธ์นะครับ มาต่อนะครับ มาต่อด้วยท่านที่3เลยนะครับท่านนี้นะฮะอาชีพข้าราชการตำรวจอาชีพข้าราชการตำรวจเขาบอกว่าเนี่ยชื่อนะเป็นธาตุน้ำทั้งสองตัวนั่นคือนอนเนนและถอฐานสองตัวนี้ถามว่าผมทราบยังไงเพราะเรื่องราวลายเซ็นเนี่ยมันต้องถอดธาตุแล้วก็ดูความสมบูรณ์ในชื่อแล้วก็ดูอาชีพนะอายุ แล้วก็ลักษณะนะควรที่จะเป็นกับเรื่องราวของการออกแบบนะฮะต้องมีความชี้ชัดและชัดเจน นะตอนนี้ไปถึง3ท่านแล้ว3ท่านนี้ได้ทำตามกติกาในเพจหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตทำตามกติกาเสร็จแล้วก็ต้องติดตามด้วยฮะท่านที่เคยนะที่เคยส่งเข้ามาแล้วในเพจหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตท่านต้องติดตามด้วยนะครับแล้วคอยรับชมเพราะท่านได้ฟรีนั่นคือการใส่ใจและสนใจเพราะว่าบางครั้งลายเซ็นให้ฟรีแต่นั้นให้ฟรีต้องมีพลังมีความเชื่อมีแรงศรัทธานะฮะวัดใจกันนิดหนึ่งนะเข้ามาแล้วคอยติดตามเนี่ยท่านต่อไปนี่ก็คือ คุณณัฐพงศ์นะฮะเทพศักดิ์นะครับอาชีพรับราชการตำรวจนะครับเซ็นไงเซ็นลักษณะนี้เลยครับณัฐพงศ์ นะครับณัฐพงศ์เซ็นลักษณะนี้นะครับ เอาเส้นสายประกายชีวิตไปเซ็นนิติกรรมสัญญานะฮะข้าราชการตำรวจนะครับ ฝากไว้นิดหนึ่ง เห็นไหมฮะ เป็นท่านที่3แล้วนะที่ได้ติดตามรับชมและทำตามกติกา มาที่คือลายเซ็นเนี่ยฮะเวลาเซ็นแล้วให้มีความสมบูรณ์ในธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟก็คือถ้าลายเซ็นธาตุดินเนี่ย จะมีรูปลักษณะเป็นการส่งเสริมเรื่องการเงินนะฮะส่วนธาตุน้ำเรื่องของบริวารการจัดการที่มาเกื้อกูลและส่งเสริมท่านธาตุไฟตรงกลางลายเซ็นที่ผมบอกจะอยู่ตรงรูปลักษณะคือความเป็นผู้นำส่วนบนสุดคือทิศทางสมาธิสติปัญญาทั้งหลายฉะนั้นในธาตุทั้งสี่มันมีอยู่บรรลุมันแล้วเพียงแต่ว่าเราเซ็นแต่ละครั้งเราเซ็นได้แค่ธาตุเดียว2ธาตุเต็มที่ก็2ธาตุครึ่งไม่ถึง3ธาตุ ครับแล้วมาต่อนะฮะที่ท่านที่4เลยนะครับท่านที่4นี้ก็คือท่านที่ได้ทำตามกติกานะครับค่อยเข้าขอลายเซ็นผมทางในแฟนเพจเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือทำตามกติกาและทีนี้ส่วนนี้นะก็คือจะเป็นผู้โชคดีนะฮะคือต้องรุ้นรับกันนะจะไม่บอกล่วงหน้าเพราะว่าการได้รับเซ็นฟรีท่านต้องมีศรัทธาท่านต้องมีความติดตามด้วยนะครับในเพจในช่องของหัตถา Channel นี่นะครับท่านผู้ชมครับมาดูกันนะครับว่าลายเซ็นท่านที่4จะเซ็นยังไงคุณปวริษานะครับชูชัยนะฮะท่านนี้เป็นฟรีแลนซ์นะครับฟรีแลนซ์อาชีพอิสระแล้วก็รวมทั้งเคยเป็นครูบาอาจารย์มาก่อนเส้นทางของคุณปวริษานะครับชื่อเนี่ยเป็นธาตุดินและก็ธาตุน้ำเคียงคู่กันฉะนั้นการจัดรูปลักษณะลายเซ็นนะฮะต้องเซ็นแบบธาตุน้ำใช้น้อยธาตุดินมากแล้วก็ส่วนท้ายไปลายเซ็นตวัดขึ้นเซ็นยังไงมาชมกันเลยนะครับ นี่คือการเซ็นด้วยมือซ้ายนะครับผมจะใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวาแต่ท่านนี้นะฮะใช้เป็นเตโชธาตุนะครับไม่เกิดขึ้น นะครับ ปริษาลายเซ็นนี้นะครับ ลายเซ็นรูปลักษณะนี้นะฮะก็จะส่งเสริมเติมเต็มเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินนั่นคือเรื่องทรัพย์การติดต่อและเจรจาผมดูยาวๆแล้วนะฮะอาจจะไม่ใช่อาชีพครูบาอาจารย์ระยะยาวท่านอาจจะได้ทำอื่นในระยะสั้นๆนะฮะแล้วก็ประกอบเรื่องของอาชีพการงานที่นะแพ็กทีมร่วมมือคนอื่นแล้วสามารถที่จะ Make money นะฮะหาได้ด้วยตัวเองได้ ก็เชื่อว่านะฮะขอทิศทางดีๆจงเกิดขึ้นกับคุณปวลิสานะครับนี่คือท่านอยู่กับผมนะฮะในช่อง YouTube นะฮะก็คือหัตถา Channel นะครับท่านได้ติดตามและรับชมกันนะสำหรับท่านที่โชคดีนะฮะแล้วก็ได้รับลุ้นเรื่องลายเซ็นไปนะตามกติกาที่เรียบร้อย ก็ต้องมาติดตามรับชมกันนะครับ เพราะว่าถ้าท่านได้ใส่ใจและติดตามแน่นอนลายเซ็นนี้จะถึงของแต่ละท่านนะฮะตามที่นะได้แจ้งไว้นะฮะในเพจหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตนะครับ ทีนี้อีกท่านต่อไปนะครับแหมว่าแต่ว่าผมเรียนให้ท่านทราบเป็นหนึ่งก็คือมือซ้ายผมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเขียนอักขระเตโชธาตุเป็นมนตราเป็นพระคาถาในการบวงสรวงพิธีกรรมต่างๆอย่างเดียวยังบอกว่ายังใช้รูปลักษณะลายเซ็นก็คือมือซ้ายที่ออกแบบให้แต่ละท่าน แต่มือขวาของผมก็เรียกว่ามนุษย์สมบัติสองมือเนี่ยมีระวามละไม้คล้ายกันนะฮะเป็นคนคนเดียวกัน แต่ว่ารูปลักษณะลายเซ็นมือขวาของผมเนี่ยใช้เฉพาะอาชีพใช้เฉพาะคนนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้กับทุกคน ไม่ว่าจะถนัดมือซ้ายและมือขวาบางคนผมเซ็นมือซ้ายไปก็ต้องใช้มือขวาของท่านนะฮะไม่สามารถจะบังคับให้ผมออกมือซ้ายและมือขวาได้ เพราะว่านั่นคือความถนัด นั่นคือทิศทางและก็การวิเคราะห์ผมว่าควรจะใช้แบบไหนอย่างไรเข้าใจตรงนะครับตอนนี้มาใช้มือขวากันนะฮะ ก็มาที่คุณอานนท์นะครับ คุณอานนท์เกตมอนอานนท์เกตมอนนะครับนอหนูสองตัวเนี่ยบางครั้งชะล่าใจไว้ใจคนเยอะฉะนั้นทิศทางเนี่ยการที่จะออกแบบให้ท่านนี้มีความสมบูรณ์ ผมจะใช้สระวรรณยุกต์นะฮะโดยใช้จุด จริงๆ จุดก็ห้ามใช้แต่ว่าบางอาชีพเห็นไหมฮะก็ต้องใช้จุดเพื่อกระตุ้นเรื่องของการไฟฟ้าเรื่องของการเงินที่มีความสมบูรณ์ ซึ่งอาจจะลงทุนร่วมมือใครไม่ได้ นอกจากเป็นนายตัวเอง และก็ต้องเป็นงานที่อิสระด้วยนะครับ มาที่คุณอานนท์เลยครับ นี่ฮะ ครับมีจุดด้วยนะครับ คุณอานนท์รูปลักษณะนี้นะครับ ที่จะให้คุณอานนท์เน้นหนักเรื่องการเงินอาชีพและบริวารส่งเสริมคุณนะฮะสังเกตไหมครับเส้นตรงนี้นะครับที่ผมเขียนอยู่เป็นเส้นเรื่องของความเป็นผู้นำและก็มีความชัดเจนเรื่องการเงิน คือลักษณะนี้ก็คือต้องแปรสภาพ ฉะนั้นคุณอานนท์เกตมอนเอาไปใช้อาชีพช่างอาชีพงานอิสระ แล้วก็จะมีความสมบูรณ์ในธาตุทั้ง4นะครับนิดหนึ่งนะฮะเวลาการเปลี่ยนลายเซ็นเปลี่ยนตอนไหน เปลี่ยนหลังจากที่เซ็นแล้วเซ็นอย่างขึ้นใจก็คือมีความชัดเจนมีความคล่องตัว100ลายเซ็นขึ้นไป อย่าคิดว่า 3-4 ลายเซ็นแล้วเปลี่ยนเลย มันจะไม่มีความละไม้คล้ายคลึง แล้วก็พลังที่หดหายไปจะเกิดขึ้นนะแทนที่ว่าจะดีหน่อยกลับเป็นเสียเลยนะฉะนั้นท่านต้องระวังนะครับนะ นี่ของคุณอานนท์นะครับ แล้วก็ก่อนถึงจะท่านต่อไปนะฮะแหมเมื่อวานนี้นะฮะได้มีโอกาสได้ไปถ่ายรายการดีๆนะครับ ขอให้ชิมสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นคือเครื่องดื่ม อันนี้เครื่องดื่มประเภททำให้ชุ่มชื่นนะฮะแล้ววิตามินเนี่ย 100% เลยนะครับ สดชื่นจริงๆ คือเครื่องดื่มนี้ก็เรียกว่า Fully Drink นะฮะ Fully Drink ก็คือ Coffee Soda เป็นโซดาที่นะมีเขาเรียกว่าเรื่องของการนะฮะทำให้ร่างกายสดชื่น แล้วก็วิตามินเข้มข้นเลย เป็นสินค้าใหม่ แต่ผมไปแล้วผมไปชิมนะฮะ ทุกวันนี้ตู้เย็นเนี่ยเต็มไปด้วยนะ น้ำ Fully Drink นะครับ drink แล้วสดชื่นนะฮะสดชื่นจริง โอ้โหสุดยอดนะครับ สนใจก็สามารถสั่งได้นะฮะติดต่อคุณพิรเมศนะครับ คุณพิรเมศเนี่ยตอนท้ายมันจะมีนะฮะในส่วนของชื่อและเบอร์โทรแปลว่าเรื่องของการจัดชัยภูมิที่ตั้งฮวงจุ้ยนะครับหรือว่าสินค้าดีๆที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะ ติดต่อนะครับในช่องทางของเรานะฮะทางหัตถา Channel คือผมไปถ่ายรายการนั่นไงใช่เลยช่อง 5ผมพิสูจน์อาหารดีรสชาติอร่อยเครื่องดื่มดีๆกิจกรรมดีๆนะฮะหรือแม้แต่สินค้าดีๆก็สามารถมาทักทายมาเป็นครอบครัวกันเดียวกันได้นะครับ มาปรึกษาอะไรเงี้ยนะฮะเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะฮะยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับมาต่อเรื่องของลายเซ็นเส้นสายประกายชีวิตต่อเลยนะครับท่านที่6นี้นะฮะก็จะเป็นคุณครูนะคุณครูพัชรพรนะฮะเขื่อนจักรนะครับ พัชรพรผมขอใช้มือซ้ายดีกว่านะครับเพราะว่าเรื่องของครูบาอาจารย์เรื่องของทิศทางนะที่จะมาเติมเต็มกับหน้าที่การงานที่จะมีนะกิจกรรมดีๆส่งเสริมตัวท่านนะครับคุณพัชรพรนะครับ นะฮะ รูปลักษณะฮะเห็นไหมฮะบางคนไม่ใช้เน้นหนักเรื่องวรรณยุกต์นะฮะแต่เป็นการเน้นหนักเรื่องของนะอักษรบางคนไม่มีสระวรรณยุกต์เลยเพราะว่านั่นคือท่านตั้งชื่อมาแล้วนะฮะอันนี้คือของคุณครูพัชรพรเขื่อนจักรนะครับหลังจากที่ทำตามกติกาในเพจหัตถาลายเซ็นเรียบร้อยนะฮะท่านก็ได้รับไปแล้วนะฮะคุณครูพัชรพร ลายเซ็นที่ดีนะฮะเซ็นตัวแรกให้ใหญ่ชัดเจน ส่วนที่2เซ็นชิดติดกันอย่าเว้นวรรคเว้นช่วงเพราะว่าถ้าการเซ็นแต่ละครั้ง เว้นวรรคเว้นช่วงนั่นคือปัญหาการบกพร่องเรื่องการเงินฉะนั้นใครที่ได้ติดตามรับชม YouTube นี้นะฮะทางช่องหัตถา Channel ท่านมีโอกาสท่านนำไปใช้นะใหญ่น้อยนะคิวท่านถึงท่านสนใจมาอยู่ไม่มีปัญหาก็ติดตามกันได้นะฮะทางช่อง YouTube หัตถา Channel บางครั้งบางคราดังช่วงเนี่ยผมก็จะอธิบายนะฮะเงื่อนไขหลักการลายเซ็นที่ดีที่มีความสมบูรณ์ในธาตุทั้งสี่นะครับ มาต่อกันเลยที่คุณธนัทนะฮะคุณธนัท เล็กเผานะฮะขออนุญาตอ่านชื่อนามสกุลเพราะว่าถ้าไม่อ่านส่วนนามสกุลเดี๋ยวมีปัญหานะเข้าใจผิดและอย่างท่านก็ประสงค์จะให้ผมเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพื่อออกแบบลายเซ็นให้สมบูรณ์เพราะว่าบางคนมาชมอยู่นะฮะแล้วไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเอ่ยนามสกุลท่านบางคนหาไม่เจอนะฮะคุณธนัทเล็กเผานะครับอายุ36ปีอาชีพราชการนะครับ จะออกแบบให้คุณธนัทเลยนะครับด้วยมือขวาเลยนะฮะครับคุณนะฮะคุณธนัทรับลายเซ็นนะครับ นี่ครับธนัทครับ เส้นสองเส้นขีดเข้ามานะฮะเหมือนเส้นเปิดปากถุงเรื่องทรัพย์นะครับแล้วก็กำกับด้วยเตโชธาตุส่วนท้ายปลายเซ็นนั่นคือตำแหน่งธาตุไฟเห็นไหมฮะผมจะใช้ตำแหน่งธาตุไฟก็เรียกว่าตำแหน่งของเตโชหรือตำแหน่งช่องไฟที่ชิดติดกันนะตำแหน่งนี้เรียกความฟังไปเท่านั้น จุดนี้นะฮะ จุดนี้คือจุดเรื่องอาชีพการงานที่จะให้ผู้ใหญ่มาเกื้อกูลซึ่งมันหายไปบางครั้งบางคราวเนี่ยนะทำงานก็เหนื่อยแต่ตัวเองรับผิดชอบคนเดียวนายให้งานไม่ได้ให้ผลงานโอ้ชีวิตแย่นะครับฉะนั้นแล้วสิ่งนี้นะที่ผมออกแบบให้ไปผมต้องดูชื่อนามสกุลอายุอาชีพเข้าใจตรงกันนะครับ วันนี้นะฮะ ท่านใดที่ทำตามกติกาเรียบร้อย แล้วก็ติดตามใส่ใจเรื่องของการดูแลเพจนะว่าชื่อฉันมาวันไหนอย่างไรนะนั่นคือท่านได้ติดตามรับชมทางเพจทำตามกติกาเพจหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตนะครับในช่อง YouTube นะฮะ YouTube หัตถา Channel นะครับได้ติดตามคือทำตามกติกาเรียบร้อยท่านก็ได้รับแล้วนะฮะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมติดตามทาง YouTube หัตถา Channel นะครับติดตามแล้วกดไลค์นะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะ มาต่อที่ คุณธนัทแล้วก็เป็นคุณพัชรมนนะฮะตรงกลางนะฮะอาชีพคุณครูพัชรมนนะฮะเตรียม รับลายเซ็นเลยนะครับพัชรมนผมต้องขอดูอาชีพอย่างชัดเจนชื่อถูกต้องอายุแล้วก็ใส่ปุ๊บเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ พัชรมนลายเซ็นเลยครับแบบนี้ ลายเซ็นคุณพัชรมนนะครับ รับลายเซ็นไปแล้วไปทำนิติกรรมสัญญานะฮะหน้าที่การงานหรือว่าท่านที่กำลังทำเริ่มกิจการใหม่แล้วอยากได้ลายเซ็นคือบางคนเนี่ยไม่อยากเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนชื่อมาแล้วยังไม่ได้ลายเซ็นเนี่ยสองลักษณะนี้มันจะเกิดขึ้นในหัวใจท่านคำถามเกิดขึ้นบ่อยๆบางทีก็ไม่มีทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกกับลายเซ็นทางหัตถา Channel นะครับผมจะออกแบบให้เห็นในช่วงวาระต่างๆแล้วก็โครงการดีๆนี้นะฮะ ท่านสามารถติดตามได้ที่นี่ที่เดียวนะครับกับสิ่งดีๆมานำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับ มาต่อที่คุณจิรายุทธนะฮะเอี่ยมศรีวันนะครับจิรายุทธเอี่ยมศรีวัน อาชีพพนักงานราชการนะครับคุณจิรายุทธครับลายเซ็นเลยครับ นะฮะจิรายุทธนะครับมีขีดนะฮะตวัดเข้ามาส่วนที่เป็นด้านต้นๆก็คือด้านธาตุดินนะครับจิรายุทธเห็นไหมครับ ทรัพย์การเงินบริวารการตัดสินใจบางทีต้องอาศัยเรื่องของความเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆกับเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องงานเพราะบางครั้งบางครานะครับบริวารไม่ได้ส่งเสริมเท่าไหร่แล้วคนที่จอจานเนี่ยความรักอิสระเยอะเป็นของตัวเองมากนั่นคืออักษรภายในแสดงถึงจิตใจลักษณะนี้เมื่อคุณไปใช้ตรงนี้แล้วนะครับคุณก็พยายามนะครับฝึกฝนให้ครบ100ลายเซ็นก่อนค่อยเอาไปลงในเอกสารจริงๆ ทำตามนั้นนะฮะแล้วก็จะได้นะฮะจะให้มีความสำเร็จแล้วก็สมหวังในสิ่งที่คุณจะปรารถนาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะลายเซ็นจะดี1พื้นฐานคนต้องดีลายเซ็นดีวางรากฐานนะฮะทิศทางนะชีวิตของคุณเนี่ยให้มีการต่อยอดด้านธุรกิจนะแล้วก็จัดรูปลักษณะลายเซ็นนี้นะครับเอาไปเซ็นเอาไปโชว์ไว้สำหรับหุ้นส่วนก็ดีหรือว่าผู้บริหารนะคนที่เห็นแล้วก็รู้สึกตึงตราตึงใจแล้วก็รู้สึกมีความมั่นใจกับตัวคุณนะลายเซ็นนะฮะก็จะใช้ได้ตอนที่ตราบใดคิดดีทำดีนะฮะส่วนหนึ่งสำคัญเลยนะฮะ มาที่ท่านต่อไปเลยคุณนิพาพร คุณครูนิพาพรนะฮะชนันทองนะฮะนิพาพรชนันทองคุณครูนะครับรับลายเซ็นเลยนะครับ ครับนิชาพรนะฮะนิพาพรชะนันทองนะครับอายุ27ปีนะฮะ ของท่านได้รับนะฮะหลังจากที่ได้ทำตามกติกาแล้วก็ เก็บรับลายเซ็นนี้เลยครับ ลายเซ็นนะฮะจะมีความสมบูรณ์ในธาตุทั้งสี่ถ้าเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะท่านใดก็แล้วแต่นะที่น่าชม ในส่วนของ YouTube นะฮะหัตถา Channel นะให้ฝากติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งบอกกล่าวไปผมยังมีภาพกิจกรรมดีๆเรื่องราวของการไปดูที่ตั้งนะฮวงจุ้ยนะครับกับร้านค้ากับที่ทำงานกับศิลปินดาราเดี๋ยวก็จะมีนำเสนอณช่วงนี้นะฉะนั้นท่านกลับมารับชมแล้วมาติดตามแล้วอย่าลืมนะฮะส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้รับลายเซ็นนะฮะชื่อของท่านยังอยู่นะฮะหลังจากที่แอดมินได้รับไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็จะมานำเสนอทางช่องทาง YouTube หัตถา Channel นี้นะครับติดตามกันนะฮะนะครับแต่ละท่านนะครับ กดกระดิ่งฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งนะฮะกดติดตามแล้วก็ลองติดตามในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวจะได้ชมคลิปดีๆนะฮะของเรามากมายนะฮะเก็บไว้ฝากท่านผู้ชมจริงๆครับ